ไม้ตายรับยิงห้าสิบห้าองศาเซลวาเลนไทน์ฮะ น็อกไปสองตัวดูดกูด้วยดูดกูขาป้อมอย่างนี้มึงมึงมึงอย่าเกินมึงอย่าเกินไปเปล่าวะพี่ด้วยจ้าคิวพี่รออยู่กูว้าไปเลยละกัน แวนแวนแวนของกูของกูเออสวย เอาละครับผมมาขอกราบสวัสดีสวัสดีคนสวยคนหล่อที่กำลังดูผมอยู่นะตอนนี้ทุกคนด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีเช่นเคย มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นTel'Annasนะครับผมซึ่งเทลนี่เป็นตัวแรกที่ผมเล่นโลตันเลยนะมาไม่ได้จับนานจะไหวหรือเปล่าก็ มาลองโอ้โห ไอ้แก๊ก ไอ้แก๊ก ซึ่งผมดูทรงแล้วนะ ทาร่าโลมผม โอ้โหซีซีเราไม่มีเลยเพื่อนมีแต่อันติผมอะซีซีแล้วก็ skill สองนะที่จะ พยุงได้อยู่ ปั๊บนั่นไงเนี่ยมันจะโดนอย่างนี้แหละครับผม แวน cover กับแก๊กอะ โอ้โหแล้วมีเตี่ยวเซียนด้วยนะฟังมันอะ ลืมแบนแก๊กเลยเอ้ยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาลอดได้อยู่มาลอด ท่ารัดฮีโร่เวทมามาเตอร์ฟักเอา ทาร่านี่เลย มันจะดึงยัง อะไรแวนอะไร ซึ่งการเล่นเทลเนี่ยวันนี้ก็จะมาสอนเล็กๆน้อยๆนะ ให้เน้นออกเป็นทางด้านของตีไวกับ critical นะ เออที่ผมใช้อยู่นะประมาณนั้น โอ้โหแก๊กมันดึงแม่นด้วย มาดิกูยิงแก๊กเลย มายังสวย โอ้โหมามามาเริ่มมึงแกแตกหมด ทาร่าเพิ่งซื้อของครับเอาดิเอาดิเอาดิ สวยแตก ถอยมาถอยมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่มานาหมดเร็วไปหน่อยเทลพยายามอย่าใช้ skill หนึ่งมากครับผม ให้ใช้ตอนจำเป็นจำเป็นจำเป็นมันจะดึง เอาดิ เนี่ยเนี่ยใช้เลย ยิงแม่งขาป้อมขาแป้มอ่ะ โอ้โอ้โอ้ กลับบ้านครับกลับบ้าน เฮ้ยได้ปะเนี่ย เอาดิ ได้นะเนี่ย ถอยถอย แตงหมดนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เทลก็พยายามยืนหลังๆไว้อ่ะอืม กึ่ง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 ไว้ลานนก เนี่ยเป็นไง step ผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลยทำไมมันล่ออย่างวะวันนี้อื อืมยิงไป ปุ๊บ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 เข้าเรื่องกันดีป่ะ รอแม่งเลย ulti อืม ดูดได้เท่านั้นแหละไม่มีตัวยิงแต่แตกเกือบแตก เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันดึงมันดึงแตกมันเนี่ย น่าจะบางตายนะดูอะ มอนก้ากับผมก็ combo กันดีอยู่นะจริง ผมรัดอ้าวได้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 สวยมอนกิงก้า มันมันนานอย่างว่าพิษมึงเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ถอยเลยเพื่อน แต่ได้อยู่นะถ้าลุมมันอะ ได้อยู่ ลิงก็ไม่น่ากลัวโห ลิงก็เป็นแค่ลิงแจ๊กๆจริงๆอ่ะอืม มันดึงนะ แก๊กดึงแม่นอยู่ยอมรับเลย เอาก่อนได้ ทาร่ามึงมาช่วยตีหน่อยดิ นั่นไงทาร่าห้าว อันตีพร้อมแล้วเออก็เรื่องของมึง <laughs> ไปแป๊บนึงแป๊บนึงทาร่าแป๊บนึง เอาดิ ใส่แม่งเลย เอ้าเน็ตเน็ตกระตุก อืมเน็ตกูกระตุกเฉยๆนะเน็ตกูกระตุกเฉยๆนะถ้าเมื่อกี้ไม่กระตุกมึงมึงเซ็ตหมดอะอ้วกเลย สวยสวยอีปืนยิงเลยตุ้มสวยรัดช็อตช็อตได้ดีเลย ได้อยู่ โอ้ฟังมันอะ อะไรครับเนี่ย ปั๊บ ทำเมื่อกี้อาจจะแข่งกันได้แต่ไม่เป็นไรใช้ไปแล้ว โอ้เน็ตเน็ตไปแล้ววะเนี่ยจ่ายค่าเน็ตแล้วนะเว้ย เฮ้ย อย่าบอกว่าพี่ไม่จ่าย มาก่อนผมอาจจะใช้ในค้างบ้านครับแต่ตอนนี้เอาแม่งเลย มันรัดกูหมดเลยนะครับ มอนก้าไม่โหดจริงชิบหายป้อมกูกลับเลยเฮ้ย ไม้ตายรับยิงห้าสิบห้าองศาเซลวาเลนไทน์ไอ้ห่าน็อกไปสองตัวดูดกูด้วยดูดกูขาป้อมอย่างนี้มึงมึงมึงอย่าเกินมึงอย่าเกินไปเปล่าวะ ได้มามอนก้าได้แวนไหมอืมเป็นนอนเป็นซากไปแล้วครับแวน เทลผมเอาจริงๆอะเทลอะผมไม่ค่อยอยากจะคิดจะเล่นหรอกเพราะว่าเวลาผมเล่นอะมันต้องมีคนแตกครับผม เนี่ยพยายามยิงธรรมดาไปครับอย่างนี้ ทีมเราซีซีมันน้อยนะ เกมเราก็นำนะ ขอให้พี่ด้วยจ้าคิวพี่รออยู่กูว้าไปเลยละกัน แวนแวนแวนของกูของกูเออสวยกูได้ป่าวะ ได้แวนไหม ไม่รู้นะได้ป่าวะ ไม่ได้ดูสกอร์ลิงมา โอ้โหใครได้วะไม่รู้ ใครได้แวนวะ เออได้แวนเออได้ลิงด้วยมั้งผมอะ ถ้าวาร์ปมาแล้วไม่ได้ลิงไม่ได้แวนนะมันก็เท่านั้น ใช่ไหมลิงผมได้เอ้าลิงผมไม่ได้นี่ว่า กูนี่ก็อือไปพูดผิดพูดมั่วพูดถูก ไม่เป็นไรเฮลยิงป้อมหน่อยเฮ้ย มึงก็มึง carry ก็มีสองตัวไม่ไม่ มึงนี่ โอเคต่อไปก่อนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผม มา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  ทาร่ามึงลมกูจริงเปล่าวะ แก๊กดึงแม่นนะระวังนะ แก๊กตอนแรกมันน่าไปดึงออกฟ้านะนั่นน่าจะนำมาเยอะอยู่อะ แต่มันไม่ดึงไงครับมันเน้นดึงตัวไงดึงทาร่าไปก่อนดึงดึงดึงคลิป ไม้แต่รับยิงอืมยิงเออหลัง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  โอ้โหไม่กล้าหลังให้พี่เลย ใครมันบอกคงจะบอกอะใครเป็นพี่มึงเอ้ยใครเป็นน้องมึง เฮ้ยเน็ตเน็ตเป็นไรวะกูจ่ายรายเดือนแล้วนะเว้ย จ่ายยี่สิบบาท แม่เน็ตแค่นี้ โหดูอากาศครับผม เออกูลังตีนะ สวยโหโดดโคตรสวย เอาตัวบางเอาตัวบาง สวย มาล็อกกู เออแข่งหมดมึงแข่งมึงแตกกันหมดมึงพวกมึงแตกแตกไอ้ปืนแตกอีปืนแตก ลิงมาลิงมา ลิงไม่โชว์แพลวเอ้ยโชว์พาวเลยวะ มารอดมารอด อืมอ๋อไม่มีเลือดลืมดู กลับบ้านด้วย มานาก็หมด โอ้ ไม่ได้แดกกูหรอกอันติปังโอ้ไม่โดนหรอวะ ระยะเผาขนเลยนะนั่นน่ะ เฮ้ยมารอดกลับบ้านไป กูเอง แม่ เอาแล้วฟังมันเดินหน้าลุยเต็มกำลังแล้วครับจังหวะนี้ตัวลมที่แท้ทูอุ้ยแต่ทาร่าก็ออกของลมเป็นอยู่นะออก เปิดแมปมา แต่มันไม่เคยลมกูเลยนะครับ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ มาแล้วจ้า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  มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอะไรแวนอู้ลิงลิงโอ้ลิงลิงมึงก็ห้าวเกิน อันติอืมโอ้โอ้โอ้เกือบแตก ตัวมันโกงว่าจะเออเออเป็นนี่เป็นไรวะ ดูจวบเหรอจวบกูยิงไปสองตัวติด เอาดิ ยังมันล็อกกู ไม่นี่นี่เป็นไรวะ เฮ้ย มาล้มหน่อย สวยสวย สวยลิงไม่กล้าเข้าเลย <laughs> ลิงลิงคงจะโดนด้านนะดูผมเชื่อเลย ไอ้แวนมึงจัดการคนผิดแล้วนั่นเพื่อนกู จบเลยแล้วกัน จบเลยจบเลยจบเลย จบได้จบดีจบดีจบเลยครับผม เกมถ้าจบได้ก็จบนะครับ จบไม่ได้ก็ไม่ต้องจบนะครับผมจบไม่ได้จบได้นะ ครับ โอ้โหสงสารแก๊กจริงๆเลย ปั๊บโอ้เสร็จครับอย่างนี้เสร็จครับผมนอนเลยผมอะ นอนนะผม มันชัดดาวผมได้ด้วยนะเนี่ยแม่ดีคนนะครับไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้ามาชัดดาวกันตรงๆเฮ้ยจบแล้วจบเฮ้ย มามามา
I've got all the time in the world.
ปบปบปบตีค่อนข้างไวนะแต่ไวได้เป็นโอ้โห โอ้มึงดูเพื่อนใครมึงดูเพื่อนใครมึงดูเพื่อนใคร ปังไอ้ห่าว้าว มึงก็มา <laughs> ให้เขาไอ้นั้นเหมือนกันเขาไอ้นั้นว้าวเหมือนกัน สวยสวยดันเลย โอ้เสีย flicker เลยมันมันก็ไอ้นั้นว้าวเหมือนกัน อะไรวะไอ้นะ ไอ้จับว้าวเหมือนกัน ไม่ได้กินกูหรอก ป้อมเลย มันไม่ออกมาก็เอาป้อมมันจบ โอ้โหโหโห อย่าเพิ่งเอาแวนก่อน โอ้โหรีบจบไปไหนวะแม่แล้วใครบอกให้จบวะ จะได้อยู่ แรงผมขึ้นนักที มามามาแรงขึ้นแล้ว น่า ไดมอนด์อุ้ยเล่นเหรียญทองด้วยวะอืมธรรมดา ผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมว่าใครได้ เอ็ม วี พี ผมทำมาเป็นร้อยคลิปแล้วเพิ่งได้ เอ็ม วี พี คลิปนี้แหละ <laughs> สวยอยู่ผมชอบเหรียญทองสุดแล้วจริงถ้าเวลาได้เหรียญพวกเหรียญอะไรพวกเนี้ยชอบมากกว่า ก็ไม่ได้อำตัวเองนะว่าอืมเขามันโหดนะน้องๆได้อยู่ได้อยู่ โหถ้าไม่แตกเลยมันจะเท่กว่านี้นะครับโอ้ยไอ้นี่ฟาร์มแล้วกูก็ตามมาติดๆนะ ใช้ได้ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอ้ยอย่าเพิ่ง ถ้าใครดูจนไอจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะไปแล้วนะครับผมรักตัวผมจุ๊บๆนะคลิปต่อไปน่าเป็นซุ่มๆนะถ้าผม เล็งไว้เล็งไว้อยู่